พี่น้องที่ทราบข่าวนะครับ
เอามาโมดิฟายให้
ว่าคืนนี้ศร
ยอมไหมไม่เอา
ดึงถุงเท้าให้ดีก่อน
รามน้ำเพชร มาทำการแสดงที่วัดโบสถ์หลวงพ่อโตของเรานะครับ
ดึงเท้าให้เรียบร้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวสำหรับคืนวันพรุ่งนี้ไปพบกับพี่น้องทางคลองหกนะครับ ตลาดคลองที่3นะครับ คลองหกครับพี่น้องอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุม และ27ก็ไปอยู่โน่นนะครับพี่น้อง สมุทรสงครามนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
วัดตุลามณี
สวัสดีครับ
28ก็อยู่ลพบุรีขมูลครับวัดสิงห์ทองครับพี่น้อง
ถึงแล้วครับ รีบแต่งตัวก่อน
พ่อพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดแล้ว
อย่าเกะกะไปที่อื่น
29อยู่อำเภอสระโบสถ์ ลพบุรีนะครับพี่น้องแล้วก็30ก็ยังว่างอยู่หนึ่งคืน เฉพาะเดือนธันวานะครับก็เหลือว่างคืนเดียวแล้วเมื่อกี้ผู้จัดการคุณปีชาส่งข่าวว่า17 มีเจ้าภาพแล้วนะครับ
สิบนิ้ว น้องเกียกับกบ
เหลือ 22 คืนเดียวครับพี่น้อง
ครับ
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชม หญิงชาย ทั้งแฟนคลับ ไก่ไก่โนเกียกับไหวแม่แม่ หนูเป็นลิเกรุ่น
หนูเป็นสูงนิดนึงเด็ก หนูเป็น ลิเก ยุคใหม่
ส่วนคืนวันที่
พ่อลองร้องเสียงพ่อให้ฟังหน่อย
21 22 ก็ไปอยู่โคราชมาครับ2คืนแล้วก็23
เออเราต้องฟังเอาเสื้อมา
24ที่ผ่านมาก็ไปอยู่
ยังไอมีใคร
วัดหอมสินนะครับ
เอ๊ะ
อำเภอบางปะกงนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราไป2คืน เดี๋ยวคืนวันนี้ไปพบกันครับที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คลองหก
เพียง ก็เสียงเดียวกันเรือน้ำเธอน้ำเธอ
แต๋วเลยอ่ะ วางมือมันมาทาแป้งตัวก่อน เดี๋ยวก่อนทาแขนก่อน สาสารอารมณ์ไม่ดีแล้วนะเฮ้ย วันหน้าอารมณ์ไม่ดีแล้วนะ
ร้องก่อนใหม่
อีกแล้ว ไอ้ดี
เลยครับเก้าอี้ของเราถ้าเกิดน้องนี้ครับพี่น้องรายได้ร่วมกับทางทางวัดนะครับตัวละ50
เฮ้ยอย่าไปออกันดิเฮ้ยแยกย้ายกันไปมั่งพวกมึงอ่ะ อย่าไปออกันดิก็เห็นอยู่
บาทครับพี่น้อง ติดต่อสอบถามกับคณะกรรมการทางด้านหลังได้เลยนะพี่น้อง
อย่าเล่นอะไรตรงดิ
เพราะว่าลิเกของเรานะครับมีเจ้าภาพแล้ว ส่วนรายได้ค่าเก้าอี้นะครับก็รวมทำบุญมาทางวัดนะครับเป็นค่าน้ำค่าไฟ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับเอาเสื้อเร็ว
ค่าดูแลความสะอาดนะครับ
เอาเสื้อมา
ก็จะขอกราบขอบคุณสำหรับพี่น้อง หลายๆสถานที่นะครับที่ติดตาม
นิสัยเดียวกับพ่อเลย เหมือนกันถ้า
ชมผลงานการแสดงของศรรามน้ำเพชรด้วยดีเสมอมานะครับก็จะขอ
เราทำอะไรที่ไม่ถูกใจอ่ะ มันก็ต้องเป็นแบบนี้อย่าให้พลาด ทำอะไรอย่าให้พลาด
กราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ และทีนี้ก็จะขอกราบขอบคุณ
ก็เหมือนที่พ่อทำหนู
ใช่เหมือนกันพอเขาไม่ทำ
ทางด้านเจ้าภาพลิเก
พอไม่ได้ดังใจก็เป็นแบบนี้แหละ
นะครับ คุณศักดาท่านอธิบดี
เอาหลบป้ายแป๊บนึง
วิเชียรศิลป์นะครับ ได้หาลิเกศรรามน้ำเพชรมาแสดง ถวายกับหลวงปู่โตพรหมรังสีของเรานะครับ ก็จะขอกราบขอบคุณนะครับอธิบดีกรมทรัพยากร
สวัสดีครับสวัสดีพี่สำเร็จสวัสดีครับสวัสดีคิดแคสสวัสดีครับ
น้ำบาดาลนะครับก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลย
พ่อครับใส่ข้อมือให้หนูหน่อยหนูใส่ไม่ได้มัน
ขอให้ครอบครัวท่านมีความสุขความเจริญครับบุญบารมีหลวงปู่โตสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใส่น้ำปูเนี่ย ดูหน้าดูตาดิ
ของพระโปรดคุ้มครองครอบครัวของท่านนะครับให้กิจการของท่านก้าวหน้านะครับที่สิ่งใด ก็ให้สมดังใจท่านปรารถนา
ที่พ่อเคยที่พ่อทำก็เหมือนที่ก็ได้นิสัยก็จะสาดว่า
มาเอาโต๊ะมานั่ง
พ่อเคยโดนปะ
เลิกถาม แล้วคุย สวัสดี ส่งกำลังใจให้สวัสดีแม่สำเร็จ สวัสดีชัชยาสวัสดีครับคนเก่ง ป้าจิ๋มสวัสดีแม่จิ๋มแม่จิ๋ม
สวัสดี คนเก่งสวัสดีครับ
แม่จิ๋มแม่พี่เนสสวัสดีครับ โนเกียเหนื่อยไหมลูกมีงานทั้งวันเลย ขอบคุณครับหลบสิลูกหลบหลบตาศาสตร์ก่อน
เป็นโลบ
เจนา สวัสดีครับสวัสดีพี่แอม พี่แจ๊สสวัสดีครับ ธีรพล น้องคิดถึงน้องชมพู่สวัสดีสวัสดีเซกุ๊กสวัสดีเซกุ๊กสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับคนเก่งนะครับน้องโนเกียคิดแคทสวัสดีครับน่ารักจ้า
น่ารักจ้า พรุ่งนี้เล่น ส่วนไหน ของตลาด
คลองหกครับ คลองหกครับ พรุ่งนี้คลองหกตักหนู คิดถึงโนเกียจังเลยไม่ได้ไปดูนานเลย น้องมีความอดทนสูงมากครับขอบคุณแม่สำเร็จ ขอบคุณแม่สำเร็จ
อ่ะ
เชิญนะครับสำหรับพี่น้องมาถึงแล้วนะครับตอนนี้เก้าอี้ของเรายังมีอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับเก้าอี้คนละหนึ่งตัวนะครับ50 บาทนะครับยกมา เลือกตั้งนั่งได้เลยครับมุมไหนก็ได้ครับ
สวัสดีครับมีใครเป็นอะไรคะหน้า
แต่สำหรับช่วงกลางก็เว้นช่องกันไว้ด้วยนะครับเผื่อพี่น้องจะหนักจะเบาจะได้เดินให้ออกกันสะดวก
พี่เครียด มากเลยไม่มีใครเป็นอะไรไม่มีใครเป็นอะไร แค่เวลาทางวัดเขาเร่ง
นี่ครับจะได้เดินออกกันสะดวกนะครับอย่าไปตั้งปิดทางเดิน
ให้ทำการแสดงครับไม่มีอะไรครับพี่แบงค์ได้เอาเลยเอาของพี่ไป สวมไปเลยหนู ชิวๆชิวไม่มีอะไรหรอก คุยกับชมพู่หน่อยโนเกีย
ชมพู่ไหน ชมพู่
เออนั่นแหละน้องชมพู่มา
ครับคิดถึงนะครับชมพู่
อ่ะ
คิดถึงจังเลยไม่มาหาพี่เลยอะ แล้วว่างๆพี่ไปเล่นด้วย
อะไรนะ มีเขินแทน ตอนร้องว่า มีผู้มีสองคนผู้ว่าสองคนเพราะเกตต้องดูตัวเองเช่นกันครับ ครับ ครับขอบคุณมากช่วยพ่อหาเงินตั้งแต่เด็กเลยเก่งจังขอบคุณครับ
ช่วงช่วย
น้องมันไม่นั่นหรอก เดี๋ยวเลิกก่อน แบง มัวเดินมัวไม่รู้ว่าจะต้องไปรำเขาก็ไม่รู้แล้วมั้ง เราก็ยังไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นอะไร เอาเคลียร์ เราก็ไม่รู้อะไรน้องไม่รู้เราน้องมันอาจจะไม่รู้ก็ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ306คนนะครับ
เดี๋ยวใจรอนี้ครับพี่น้อง
สวัสดีครับ 315นะครับ
เราความพร้อมเพรียงนะครับก็
สวัสดี
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสกายสวัสดีครับ
จะขอกราบขอบคุณ สำหรับเจ้าภาพลิเกในคืนนี้นะ
สวัสดีครับ
คิดถึงนะ
ครับ คุณศักดานะครับพร้อมด้วยภรรยาของท่านคุณอภิรดีนะครับ
ตัวแสบ เดียวอะไร ลบหน้าแต่งใหม่เหรอ
วีเทียนสิงห์นะครับ
ไม่ได้แต่งใหม่ครับ
ที่เป็นเจ้าภาพลิเกสอนรามน้ำเพชร
ก็ตั้งแต่เช้าก็ มาแบบนี้เลย
ใช้โดยกับหลวงปู่โตธรรมรังสีนะครับ อธิบดี
สวัสดี
กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับ
แม่นุ้ย ชนะภา สวัสดีครับ
ก็
น้อง
สวัสดี
ขอกราบขอบคุณสูงเลยนะครับ
โนเกียได้ลูกหมาแล้วเหรอคะได้แล้วครับ
เดี๋ยวนะครับตอนนี้เก้าอี้ของเราเหลือน้อยแล้วครับพี่น้องตัวละ50 บาทนะครับ
50 บาท 20บาท
ถือว่าถูกสุดแล้วพี่น้องได้ชมทีมงานสอนราม
ป้าแดง
วันนี้ขับรถ
น้ำเพชร
ใหญ่อีกเปล่า
ใหญ่อีกเปล่า
ครับ เนี่ยรถอยู่ข้างกายนี่ไงรถอยู่ข้างตัวเนี่ย <laughs> คันนี้แหละ น่ารักมากครับทั้งพ่อและลูกขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยพี่สำเร็จกินข้าวหรือยัง อะไร
สวัสดีครับพ่อเกดน้อง โนเกียสวัสดีครับ พ่อเกดวันนี้ดูเหนื่อยๆนะคะ ขับรถ ใหญ่ ถึงวันไหน
ยังไม่มีกำหนดเลยแม่ปุ้ยสวัสดีแม่ปุ้ย
เจ๊ปุ้ยสวัสดีครับทับทิมหลับยังครับ
แม่ปุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับเรียนอยู่ป.อะไรแล้วโนเกียป .3 ครับ
ป.3 ครับ แล้วเปิดเทอมมันนี่เทอม2เทอม3ขึ้นป.4
น้องโนเกียหล่อมากค่ะ
น้องโนเกียครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยพักผ่อนบ้างขอบคุณมากพ่อลูก
พ่อลูกเก่งสุดๆเก่งสุดยอดเลยจ้า
สุดยอดเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เดินทางเหนื่อยเปล่าครับวันนี้ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ
วันนี้ที่
พ่อ
คุณป้าที่เอารางวัลมาให้อ่ะ ขอบคุณที่คุณป้าที่เอารางวัลมาให้ กินเหล้าพี่ ใจเย็นๆกินเหล้าดีกว่า
เหนื่อยป้าวันนี้ไม่เหนื่อยครับ พ่อลูกเก่งสุดยอดเลยจ้าขอบคุณครับ พ่อครับขอน้ำหน่อยครับ
โนเกียเหนื่อยหรือเปล่าลูก
ครับ
เหนื่อยไหมครับเกียร์คนเก่งไม่เหนื่อยครับเหนื่อยบ้างคุยเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
วันนี้เรื่องอะไรไม่ทราบครับ
วันนี้เล่นที่ไหน วั
วัดโบสถ์
ดโบสถ์สามโคกครับ
หันไม่ไปดูหน่อยวะ สวัสดีครับพ่อลูกพระอาจารย์ให้ไอ้ไข่วัดอโยธยาไว้ ยังอยู่ไหมอยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับเก็บไว้แล้วขึ้นหิ้งแล้วเล่นเรื่องอะไรยังไม่ทราบครับ รัตยา น้องพิงกี้ เอาน้องหมาไว้ไหนว่าบ้านครับคืนนี้ขอให้ได้มาลัยเยอะๆจ้าน้องโนเกียขอบคุณครับ
คืนนี้ขอให้ได้เหรอ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ เพลงไม่ต้องพูดอะไร ครับผมสวัสดีทุกๆคนนะครับแม่บุญมากแม่ไม่ชวนได้เอมาดูลิเกแม่ ใครเป็นอะไรน้องเกดอ๋อพอดีทาง วัดเขาสั่งให้เล่นไวๆแล้วทีนี้ลิเกยังมาไม่ครบก็เลยเครียดๆกันนิดนึงนะครับไม่มีอะไรครับ เขาสั่งให้เล่นแล้วอ่ะ และลิเกยังมากันไม่ครบมากนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ หัวหน้าก็เลยเครียดๆนิดนึงนะครับไม่มีอะไร ดีๆกันนะวันนี้โอ๊ตให้ดีๆ รู้ป่ะตามสถานการณ์ตามสถานการณ์ อย่าให้พลาด เก่งมากเด็กน้อยโนเกียขอบคุณครับ เหนื่อยใช่ไหม หนุ่มน้อยเหนื่อยใช่ไหม จะแสดงยังครับใกล้แล้วเนี่ยครับรอแป๊บหนึ่งพอดีน้องแบงค์ไปรำ ที่วัดแป๊บหนึ่งนะครับที่ศาลานะครับ เนี่ยเดี๋ยวน้องแบงค์มาก็เล่นเลยครับ
ชอบตรงเขาเหย่
ถึงว่าหน้าเครียดๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับคุณพี่ ก็แค่แบบ ไม่อยากให้มันสถานการณ์มันตึงเครียดเท่านั้นเองนะครับ เอ็นดูโนเกียจังน่ารักมากครับ
โอมิตาตา
คิดถึง นะเดี๋ยวว่างๆที่ไปหานะครับ เข้าไปติดตามขอบคุณแสบเก่งจังสวัสดีโนเกียพี่บีมสวัสดีครับ
สนุกอะ สนุกอะ โอ้ย สวัสดีครับใครยังไม่มาครับ
ไม่รู้ด้วย จำกันไม่ได้แล้วมั้งไม่ได้ไปหานานใครเอ่ย ใครแต่งหน้าให้ครับผมเองผมแต่งหน้าพ่อไม่เล่นลิเกบ้างหรือโอ้แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเพลงของโนเกียนี่เพลงนี้ เพลงของโนเกียนี่เพลงนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไป
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดใจหนูด้วยนะครับแค่นี้กันนะครับเดี๋ยวไปออกแข่งกันนะครับ
ออกแขกครับ ไปลิเกออกแขกแล้วครับไปดูกันดีกว่านะครับ
02345618907 เชิญท่านผู้ชม
นิ่งๆไปเลยลูกไม่มีอะไรหรอก
เชิญไปจองเรื่องของเก้าอี้สำหรับชมการแสดงด้านหน้าเวที
ไปดูลิเกกันครับ
อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะเริ่มออกแขกสู่ฉากการแสดงกันแล้ว เก้าอี้คนละ50 บาทเท่านั้นครับ
เหรอ
50 บาทนะครับเป็นการกุศล รายได้ก็ขอให้กับวัดทุกบาททุกสตางค์
ไปเลยไปเลยไปไปครับไปเร็ว
นะครับ เชิญศิลปินออกสู่ด้านหน้าเวทีครับ
พี่น้องนั่งเงียบๆขอเสียงตบมือดังๆสักครั้งครับพี่น้อง ต้อนรับทีมงานศรรามน้ำเพชรและเจ้าภาพในคืนนี้ครับ
เหรอ
Two.
เช็ค เริ่มสอง เชิญเลยครับสำหรับทางด้านศิลปินนะครับ ทั้งหญิงและชายครับพร้อมแล้วก็ ออกสู่ด้านหน้าเวทีนะครับช่วงนี้ เราก็จะเริ่มวิธีการออกแขกกับพี่น้องได้ชมกันสำหรับช่วงนี้ ใครว่าต่ำไม่ต่ำไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจไม่ไขว้เขว ใช่เกะกะระรานพานเสเพ เป็นริเกใช่เป็นโจร ปล้นเขากิน
สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทยทีมงานของพระเอกม้าทองคำสอนรามน้ำเพชรเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม
เตรียมราณีดวงแก้วสร้างสรรค์ผลงานและดูทีอีกแล้วครับเจ้านาย
ม้าทองคำแสดงแล้วจ้ะ เฮ้
ฮัช ศรรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า
ฮัชเชย
ฮัชชา
มาแล้วจ้า
ใครมา
กองทัพขุนพลลิเกไทยทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำศรรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานบุญจันทร์ระบบเสียงเอกราบพระเอกสามโบราณการไฟฟ้าบ้านจำปาดอกอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
เราน้ำเพชรทำการแสดงแล้วจ้า
แม่ตาหวาน
สวย
สวยจ้า
สาวสามโคกสวยสวย
จริงไหมเนี่ย
เรื่องจริง
เคยมาเหรอ
โอ้ยมาบ่อยเกิน
ขอบคุณนะครับ
สอนรามมาแล้วเดี๋ยวเจ๊จ้าสาวน้ำเพชรก็มาอย่าเพิ่งหนีหน้า
มาแล้วจ้า
พระเอกเพชรร้องก็มาเพราะมอบความสุขใจให้แฟนหญิงแฟนชายบ้านใจไกลแม่จ๋า
การลางให้มากมายครับท่านไปเป็นสิ่งตาการมีงานแล้วรีบจัด
ที่เอฟ
ไม่ผิดหวังหากท่านยังให้ความเมตตารับเราว่าต้องคุ้มค่าอีกราคาถูกใจ
มาทำทางผลงานงดงามมาดูน้ำเพชรทองดำจากใครทุกข์และสุขสดใส
สวยสวย
ไม่ผิดหวังหากท่านยังให้ความเชื่อใจมีงานครั้งคราวใดรีบจัดไปแม่จ๋า
ดังมารับประกันน้องพี่เด็กนักแสดงชั้นดีแต่นี้ก็สุข
สวยงามจ้ะ
ขอความเมตตามีงานเชิญท่านหามาอีกราคาไม่แพง
มาตรฐานลิเกไทยฟอร์มยักษ์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เฮ้ ผมมาตรฐานผลงานงดงามมาดูน้ำเพชรศรรามจากใครทุกข์และสุขสดใส ไม่ผิดหวังหากท่านยังให้ความเชื่อใจมีงานครั้งคราวใดรีบจัดไปแม่จ๋า
ศรรามเขารับประกันน้องพี่เป็นนักแสดงชั้นดีแสงสีก็สุราตาพระเอกศรรามกล่าวมังคุดขอความเมตตามีงานเชิญท่านหามาอีกราคาไม่แพง
เอ๊ะ สวยงามจ้ะ สนับสนุนโดยสมุนไพรไบโอแลนเอเวอรี่ดีไลท์ศรรามซีฟู้ดและอยากสวยอยากใส ต้องใช้มาร์ค SDN ครับ
กราบขอบคุณเสียงปรบมือจากพี่น้อง มอบไปกับศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชร ศิลปินเราไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากกราบขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณท่านผู้ชม
โย โย
กราบขอบคุณคุณศักดาคุณอภิรดีวิเชียรศิลป์ ที่เป็นเจ้าภาพลิเกในคืนนี้ถวายกับหลวงปู่โตพรหมรังสี อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ว้าว และสำหรับช่วงนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานพิพาทรับร้อง ของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเนกราบเรียนสาวราการไฟฟ้า บ้านจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ร่วมทีมงาน พระเอกมนรัก นางเอกดวงแก้ว คุณอดุลศักดิ์ลูกท่าเรือ ร่วมกันกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม ในท้องเรื่อง
อเนกลาภกราฟิกเต็มใจจัดเสนอ
ซุปเปอร์สตาร์วงการลิเกไทยพระเอกมาทองคำศรรามน้ำเพชรขอจูงมือท่านผู้ชมมาสู่เกียรติเข้าสู่มิติการรำและการร้องมิติความสวยงามด้านหน้าเวทีพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว คุณอดุลศักดิ์ลูกท่าเรือเป็นผู้กำกับการแสดงภูมิใจเสนอในท้อง เรื่อง
ศึกรักนครธม
ศึกรักนครธมครับกำกับการแสดงโดยพี่มนรักในดวงแก้วร่วมด้วยสุดยอดวงดนตรีปี่พาทย์เพลงรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ระบบไฟแสงสีเวทีสุราการจำรักเล่นซาวการไฟฟ้าบ้านจำปาหล่อร่วมทีมงานเชิญเข้าไปสู่ผลงานและหน้าที่จากทีมงานของพระเอกมาทองคำศรรามน้ำเพชรได้นะ บัดนี้
และสำหรับฉากแรก
พี่ออสใช่ไหมอ่ะ
ของค่ำคืนนี้
โชคดีพี่อันคืนเลยเกงคืนไม่ไหววันนี้
พบกับ พงรัก
<laughs> มาเกียร์มา
ลูกหน้าเรือ
จบไลฟ์สดให้หน่อย
ศิลปินฝ่ายชายทีมงานและพี่น้อง
คุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน คุยแป๊บนึงก่อน นั่งคุยก่อน
กราบเข้ารับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวที และติดตามด้วยดาวร้ายปริญญาตรีนะครับ
โอเค
ดาวร้ายน้องแชมป์หรือว่าเลิกชัยรามแดง
เดี๋ยวกินด้วยกันครับ
น้องอันนเอกลาภนะครับ
อุ้ย กินด้วยกันนะครับกินด้วยกัน โอเคนะครับ
อัลบั้มผมไม่ดีตรงไหนฝากไว้เลยเพราะน้องอัน
แล้วเดี๋ยวผมแชร์ ไลฟ์สดด้านหน้าเวที ให้ทุกคน ได้ดูนะครับโนเกียสวัสดีพี่มอมป้ามอม
พร้อมด้วยน้องโอ๊ตปานตา
สวัสดีป้ามอมสวัสดีครับสวัสดีมอมหนู
มีป้าธนดาก็มาอยู่ที่นั่นด้วยกันนี่ก็ขอร่วมขอบคุณด้วยครับขอบคุณนะครับ
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โนเกียสวัสดีครับ